จอมตะกละหวนคืน บทที่ 5 วันที่ 16 มีนาคม เวลา 10:30 น. part ที่ 2 ถึงตกน้ำไป คุณก็ไม่ตายหรอกนะ เสียงนี้ได้ดึงดูดความสนใจขึ้นมา บางทีมันอาจจะเป็นเพราะไม่มีใครอยู่แถวนี้ด้วย จึงยิ่งทำให้เสียงของเธอนั้นดูดังกว่าปกติ ไม่นานนักก็มีร่างของคนปรากฏตัวออกมาจากความมืดมิด เธอได้สวมเสื้อสีขาว แจ็คเก็ตสีดำ และกระโปรงรัดรูปที่เผยสัดส่วนออกมาอย่างชัดเจน จากกระเป๋าหนังที่อยู่ในมือของเธอแล้วทำให้เธอนั้นดูเหมือนกับเป็นนักธุรกิจ น้ำที่นี่ไม่ได้ลึก มันลึกแค่พอไว้สำหรับหัดว่ายน้ำเท่านั้นเอง น้ำเสียงของเธอได้ดังขึ้นมาอีกครั้ง แม้ว่าเธอจะปรากฏตัวในลักษณะของนักธุรกิจสาว แต่ว่าวิธีการพูดของเธอดูขี้เล่นกว่าลักษณะของตัวเธอ เมื่อซอนได้ก้าวออกมาจากน้ำอย่างช้าๆ ผู้หญิงคนนี้ก็ได้ยิ้มบางๆออกมา คุณคือคุณซอนสินะ คุณเป็นใคร หญิงสาวได้เก็บคำพูดของเธอไป และเดินเข้าหาซอนอย่างช้าๆ ด้วยการก้าวเท้าที่ผ่อนคลาย หลังจากนั้นเธอก็ยื่นนามบัตรและส่งมันมาให้กับชอน ซอนนะไม่ใช่ชอน นี่คือนามบัตรของฉัน ซอนได้มองลงไปที่นามบัตร เภสัชอุตสาหกรรม ซินยอง ผู้อำนวยการ คิมฮันนา เมื่อซอนไม่มีท่าทีที่จะรับนามบัตรนี้ไป คิมฮันนาก็ได้ดึงมือของเธอกลับมาด้วยความรู้สึกอึดอัดอยู่บ้าง หลังจากนั้นเธอก็ส่งผ้าเช็ดหน้าให้กับซอน รับไปสิ โดยส่วนตัวแล้ว ฉันไม่ชอบเห็นผู้ชายร้องไห้หรอกนะ แทนที่จะรับผ้าเช็ดหน้าจากคิมฮันนา ซอนได้ใช้แขนเสื้อของเขาเช็ดน้ำตาออกไปแทน ถ้าหากว่าเป็นคนอื่นแล้วคงจะไม่พอใจ แต่คิมฮันนานั้นกลับดูว่าจะพบกับความหวาดระแวงของตัวซอน มันนับว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจ ฉันเคยได้ยินมาว่าคุณติดการพนันถึงขนาดไม่สนใจเลย ว่าจะมีหญิงงามมาเปลือยตรงหน้า นี่คงเป็นเรื่องจริงสินะ ซอนได้มองสำรวจหญิงสาวผู้ที่มีความงดงามระดับโลกตรงหน้าเขา เขารู้สึกเหมือนกับเคยเจอเธอในความฝัน หากพูดให้ชัดแล้ว เขาจำได้ว่าเขาเคยเห็นเธอในฉากแรกๆของความฝัน ผู้หญิงคนนี้ได้ปรากฏตัวมาหาเขาในระหว่างที่เขากำลังดื่มเบียร์อยู่ที่แม่น้ำแทชอน เธอได้บอกว่าเธอมีข่าวดีสุดๆมากมาให้ และนั่นก็เป็นข่าวดีจริงๆ เธอได้บอกว่าเธอจะมอบเงินที่มากพอให้เขาได้ชดใช้หนี้และจะให้มากกว่านี้อีก ตามการทำงานของตัวของซอน เธอได้หยิบซองที่เต็มไปด้วยปึกเงินหนาออกมาให้กับเขา แม้ว่าเขาจะต้องเซ็นสัญญาเป็นการแลกเปลี่ยน แต่ซอนในความฝันก็ไม่ได้สนใจอะไรเลย ตัวเขาในความฝันได้ม้วนเอาเงินทั้งหมดลงไปในกระเป๋าทันทีด้วยความคิดที่ว่าเขาคงจะกำลังกลายเป็นตัวทดลองยาเพื่อแลกกับเงินนี้ ซึ่งแน่นอนว่าในไม่ช้า เขาก็ได้มารู้ตัวว่าถูกหลอก เขาได้ถูกดึงตัวไปยังสถานที่ที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน และสัญญานั้นก็คือสัญญาทาส แม้ว่านั่นจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในความฝัน แต่ว่าเมื่อนึกถึงการที่เขาถูกทำเหมือนกับหมา จึงทำให้เขาต้องตัวสั่นขึ้น ไม่สิ เดี๋ยวก่อนนะ ทันใดนั้นเองซอนก็นึกถึงอะไรบางอย่างได้ สิ่งที่เขามองว่ามันเป็นความฝันตอนนี้ สิ่งนั้นมันกำลังเกิดจริงๆ เมื่อเขารู้แบบนี้แล้ว หัวใจของเขาก็ได้เปลี่ยนเป็นเย็นชา และความระมัดระวังตัวก็ได้พุ่งขึ้นไปถึงขีดสุด คุณดูใจเย็นกว่าที่ฉันเห็นนะ ฉันคิดว่าคุณจะมีปฏิกิริยามากกว่านี้ซะอีก ถ้าหากฉันพูดถึงการพนัน แน่นอนว่าการตอบสนองในปัจจุบันของซอนได้ทำให้คิมฮันนาต้องรู้สึกประหลาดใจออกมา แต่ว่านั่นมันก็เป็นเพียงแค่เขากำลังสนใจในเรื่องอื่นอยู่เท่านั้น เอาเถอะ ไม่ว่าจะยังไง มันก็ดีสำหรับฉันอยู่ดีนั่นแหละ ดูเหมือนกับว่าคุณจะคุยได้ง่ายกว่าที่คิด คุยอะไร ใช่ ฉันมีข่าวดีสุดๆมาให้คุณเลยล่ะ คิมฮันนาได้หัวเราะออกมาเหมือนกับว่าเธอได้เจอเรื่องที่น่าตลก ในเวลาเดียวกันซอนก็ไม่อาจจะซ่อนความตกตะลึงเอาไว้ได้ ฉันมีข่าวดีมากมาให้ คำพูดนี้คือคำพูดที่เขาได้ยินในความฝันชัดๆ ในตอนนี้เขาเริ่มที่จะเชื่อแล้วว่าฝันของตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องไร้สาระ แต่ว่ามันเป็นลางสังหรณ์ถึงสิ่งที่กำลังจะเกิด เฮ้ คิมฮันนาได้ดึงเอากระเป๋าหลังที่อยู่ที่เอวออกมาถือ และเมื่อเปิดกระเป๋าลง มันก็เผยให้เห็นเงินที่อยู่ภายในกระเป๋า ภายในนั้นมีปึกเงิน 50,000 วอนอยู่เป็นแถว ทำไมเราไม่มาพนันกันสักหน่อยล่ะ เธอคือนักธุรกิจ เธอได้ตรวจสอบประวัติของชายหนุ่มมาเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดที่เธอต้องทำก็แค่วางเหยื่อล่อเท่านั้น พวกคนที่ติดการพนันคือคนพวกที่หลอกง่ายมากที่สุด ยังไงก็ตาม เธอเป็นคนจำพวกที่ชอบความสมบูรณ์แบบ เธอมักจะเคลื่อนไหวในเวลาที่เหมาะสมอยู่เสมอ เป็นเพราะอย่างนั้นเป้าหมายของเธอจึงไม่เคยปฏิเสธเลย และในวันนี้มันก็จะต้องเป็นแบบเดียวกัน คิมฮันนาได้เติมเต็มไปด้วยความมั่นใจเมื่อเห็นชายหนุ่มจ้องนิ่งมองอยู่ที่กระเป๋า สันได้ยกหัวขึ้นมาอย่างช้าๆ คิมฮันนาได้ปรบมือออกมาราวกับว่าจะเร่งให้พูด ไม่ล่ะ ขอบคุณ เยี่ยมเลย เกมที่เราจะพนันกันก็คือ คิมฮานาได้หยุดพูดไปกลางคัน ฉันเลิกเล่นพนันละ ฉันไม่เล่นหรอก เมื่อซอนได้พูดย้ำ คิมฮานาก็ตั้งสติกลับคืนมาได้ เธอได้กระพริบตาอย่างรวดเร็วและเอียงหัว แต่ถ้าหากว่าคุณชนะได้แค่ครั้งเดียว เงินทั้งหมดนี่จะกลายเป็นของคุณเลยนะ ไม่ได้น่าสนใจเลย แล้วถ้าหากว่าฉันจะบอกว่าเงินนี่จะเป็นของคุณ ไม่ว่าคุณจะชนะหรือว่าแพ้ล่ะ ถ้าหากว่าฉันจำไม่ผิดแล้วก็ คุณเป็นหนี้ก้อนโตอยู่มากทีเดียวเลยนี่ ฉันดูแลตัวเองได้ ถ้าอย่างนั้น คุณไม่สนใจหน่อยเหรอ ว่าทำไมฉันถึงได้ยื่นข้อเสนอนี้ให้กับคุณ ฉันจะอธิบายทุกๆอย่างเอง ที่คุณต้องทำก็มีแค่เล่นเกมกับฉัน แน่นอนว่าคุณก็ได้รับเงินไปเช่นเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะชนะหรือว่าแพ้ก็ตาม พูดตรงๆแล้วนี่เป็นข้อเสนอที่น่าดึงดูดมาก แค่มองไปซอนก็นับได้เลยว่าอย่างน้อยก็มีปึกเงินอยู่ถึง 40 ปึกไปแล้ว จากการพูดที่มีความมั่นอกมั่นใจของผู้หญิงคนนี้ทำให้เธอดูน่าเชื่อถือมาก สิ่งที่เธอพูดออกมาดูเหมือนกับจะไม่ใช่ความคิดที่แย่เลย แต่เมื่อซอนกำลังจะพยักหน้าก็มีเสียงกระดิ่งดังขึ้นมาในหัว อารมณ์ที่หลงเหลืออยู่จากความฝันในตอนตื่นขึ้นมาตอนนี้มันกำลังสั่นไหวอย่างรุนแรง ในเวลาเดียวกันเขาก็รู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดแปลกๆ ซอนได้สูดหายใจเข้าลึกๆภายใต้อารมณ์ที่แปรปรวน ฉันเกือบจะพำพลาดไปครั้งใหญ่อีกแล้วสิ ไม่ว่าความฝันจะชัดเจนมากขนาดไหน แต่เมื่อตื่นขึ้นมาคนเราจะลืมไปอย่างรวดเร็ว แต่ว่าซอนยังคงจำมันได้จนถึงตอนนี้ นั่นมันไม่ได้หมายความว่าเธอมีบทบาทที่สำคัญหรอกหรือไง ซอนได้ย้ำกับตัวเองให้ระวังตัวเอาไว้ ความระแวงของซอนนั้นนับว่าถูกต้องแล้ว คำพูดที่ว่าที่คุณต้องทำก็แค่เล่นเกมกับฉัน นั่นมันเป็นคำพูดที่ตีความได้หลากหลาย ฉันขอปฏิเสธ โอ้ คิมฮันนาได้พึมพำออกมาอยู่ในใจ เธอประหลาดใจมากจริงๆ คิมฮันนานั้นคิดว่าซอนจะกระโดดเข้ามาในกับดัก เมื่อได้เห็นปึกเงินเหมือนกับสัตว์ป่าที่หิวโหย นั่นเป็นซอนที่คิมฮันนาได้รู้ แต่แล้วสถานการณ์มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เธอคิดเลย บางครั้งก็มีคนจำพวกแบบเขาเช่นกัน พวกคนโง่ที่ทำเป็นเล่นตัวเพื่อต้องการให้ได้ผลประโยชน์มากกว่านี้ คิมฮันนาได้ประเมินซอนใหม่อยู่ภายในใจ เขาเองก็ไม่ได้เลวร้ายไปจนซะทุกอย่าง อย่างน้อยในที่สุดเขาก็ดูเหมือนกับจะดีกว่าพวกโง่ที่ชอบประมาท แต่ก็น่าเสียดายอยู่ นายเลือกคู่แข่งผิดคนแล้ว เจ้าคนโง่ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของเธอที่เจอคนประเภทนี้ เธอรู้จักวิธีการที่จะโน้มน้าวคนแบบเขาอยู่มาก เป็นปัญหาจังเลยนะ คิมฮันนาได้กอดอกขึ้นมาและล้วงลงไปในกระเป๋าเสื้อของเธอ ได้มีเสียงสั่นดังออกมาจากในนั้น ขอโทษนะ รอสักเดี๋ยวหนึ่ง เธอได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แนบเข้ากับหูอย่างชำนาญ ค่ะ คิมฮันนาค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ฉันกำลังคุยกับเขาอยู่ ค่ะ ค่ะ จริงเหรอคะ เราหาคนมาแทนได้แล้วเหรอ คิมฮันนาได้หันไปเหลมองซอน หลังจากนั้น ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรแน่นอน ลูกค้าของฉันปฏิเสธไปแล้ว ถ้าแบบนั้นฉันจะกลับไปค่ะ เธอได้ดึงโทรศัพท์ออกมาและยิ้มขึ้น น่าบังเอิญจังเลยนะ ที่สุดท้ายที่ว่างอยู่ก็เพิ่งจะเต็มเมื่อตะกี้นี่เอง คิมฮันนาได้เน้นไปที่เสียงที่สุดท้าย ในเมื่อคุณปฏิเสธมาแล้ว ฉันคิดว่าก็คงต้องไปแล้วล่ะ ขอโทษที่รบกวนนะ ฉันหวังว่าคุณจะทำตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ได้สำเร็จนะ คิมฮันนาได้หยิบกระเป๋าหนังของเธอขึ้นมา และหันหลังจากไปโดยไม่ลังเล เธอได้เดินไปทีละก้าวทีละก้าว จากประสบการณ์ของเธอ เธอคิดว่าจะมีหนึ่งในสองอย่างที่จะเกิดขึ้น หนึ่งก็คือเขาจะเข้ามาหยุดเธอในทันที หรือรอไปจนกระทั่งเธอไปก่อน แล้วค่อยวิ่งตามเธอออกมา เดี๋ยวก่อนสิ คิมฮันนาได้ยิ้มออกมา มีอะไรงั้นเหรอ เธอได้หันหน้ามาอย่างช้าๆ นายต่างไปจากที่ฉันคาดอยู่เล็กน้อย แต่ว่าคิดจะมาเอาชนะฉันได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ เธอได้ยิ้มออกมาอย่างมีชัย และจากนั้นเอง ถ้าหากไม่ใช่สัญญา สันได้เปิดปากออกมา หากไม่ใช่สัญญา ฉันก็จะฟังที่เธอพูด แบบนี้แหละ แค่ประโยคเดียวของเขาก็ได้ทำให้ความคิดของคิมฮันนาหยุดลง เธอได้อาปากจ้องไปที่ชายหนุ่มตาค้าง ว่ายังไงนะคะ เธอแทบจะจัดระเบียบความคิดไม่ถูกเลยตอนนี้ สิ่งที่ฉันต้องการ คำพูดต่อจากนั้นก็คือ มันคือคำเชิญ ไม่ใช่สัญญา สถานการณ์ที่เธอคิดเอาไว้ได้พังลงไปอย่างสิ้นเชิง นาย รอยยิ้มของคิมฮันนาได้หายไปจนหมดแล้ว เธอได้ถอดแว่นออกมาพร้อมกับเปลี่ยนสีหน้าเป็นเย็นชา นายเป็นใคร เธอได้เปลี่ยนการพูดจาไป จากน้ำเสียงของเธอได้แสดงความเป็นศัตรูออกมาเล็กน้อย เธอก็รู้อยู่แล้วนี่ เมื่อได้เห็นหญิงสาวลดความเป็นทางการลง ซอนก็ได้พูดคุยแบบปกติมากขึ้น สายตาคิมฮันนาได้เฉียบคมมาก นายมาจากฝั่งนั้นอยู่แล้วเหรอ เธอก็น่าจะรู้นี่ว่านั่นไม่ใช่ความจริงยิ่งกว่าใครนะ คิมฮันนาแทบจะยอมรับออกมา เธอได้เลือกซอนเป็นหนึ่งในเป้าหมายของเธอเมื่อครึ่งปีที่แล้ว ตั้งแต่ตอนนั้นที่เขาแทบไม่ได้แสดงท่าทีแปลกๆอะไรเลย นอกไปจากนี้หากว่าเขาเคยไปที่นั่นสักครั้ง เขาก็น่าจะมีสิ่งนั้นอยู่ในร่าง ยังไงก็ตาม เธอไม่ได้รู้สึกถึงออร่าของมัน นี่เป็นเครื่องพิสูจน์อย่างชัดเจนว่าซอนไม่ได้มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับอีกหนึ่งโลก การได้มาเจอกับสถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่เธอคิดเอาไว้เลยสักนิด คิมฮันนาไม่ได้มั่นใจเลยว่าจะทำยังไงต่อ จากที่เธอรับรู้มาเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้น นายอยากจะให้ฉันเชื่อแบบนั้นงั้นเหรอ ทั้งที่นายรู้ถึงความต่างระหว่างสัญญากับคำเชิญเนี่ยนะ แล้วทำไมกันเหรอ ฉันไม่ได้รับอนุญาตให้พูดว่าคำเชิญอย่างนั้นหรือไง การตอบกลับที่ไม่สนอะไรของซอนได้ทำให้คิมฮันนาต้องกัดริมฝีปาก ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อต่อปากต่อคำกับนายนะ นายเป็นใคร ใครเป็นคนแรกที่เข้ามาติดต่อกับนาย นั่นมันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรเลยนี่ ซอนได้ตั้งใจเปลี่ยนเรื่อง ทุกๆอย่างที่เขาพูดมาจนถึงตอนนี้มันมาจากความฝัน ทั้งเรื่องของคำเชิญและสัญญา เขาพูดมันออกมาตามความรู้สึกที่บอกมันกับเขา ในเมื่อไม่มีทางเลยที่คิมฮานาจะรู้ถึงความจริงข้อนี้ ซอนจึงได้คิดว่าถ้าหากปล่อยให้เธอเข้าใจผิดไป มันคงจะเป็นการดีกว่า ทั้งหมดนี่แหละคืออาวุธหนึ่งเดียวที่เขาใช้สู้กับเธอ เรื่องสำคัญก็คือ ฉันอยากจะได้คำเชิญ ไม่ใช่สัญญา คิมฮันนาที่ได้ยินแบบนี้ได้สูดหายใจลึกๆ โอเค โอเค ท่านนายไม่อยากจะบอกก็ไม่เป็นไร ฉันก็สงสัยนะ แต่ฉันไม่มีเหตุผลที่จะต้องฟังนาย 1 2 3 4 คิมฮันนาได้นับตัวเลขอยู่ภายในหัวเธออย่างใจเย็น เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกชักจูงให้เดินไปตามจังหวะของชายหนุ่ม หรือก็คือบอกฉันมาสิ ว่าทำไมนายถึงอยากได้คำเชิญ ก็เป็นเพราะว่าฉันไม่ได้สนใจที่จะทำสัญญาแล้วไปใช้ชีวิตแบบทาสสักหน่อย ซอนได้ตอบกลับออกมาแบบสั้นๆ คิ้วของคิมฮันนาได้ขมวดขึ้นมา ถ้าอย่างนั้น บอกฉันมาสิ ว่าทำไมฉันต้องใช้คำเชิญที่ล้ำค่าของฉันไปกับพวกเสพติดการพนันไร้ค่าแบบนายนี่ ซอนได้ผงะถอยก่อนที่เขาจะรู้ตัว เขาได้กำลังทำตามความฝันในตอนเช้าให้เป็นจริงแล้ว ภายในใจของซอน เขาอดคิดไม่ได้ว่าควรจะไปต่อดีไหม ตอนนี้ยังไม่สายเกินไป เขาสามารถจะเลิกคุยต่อได้ในตอนนี้ และแกล้งทำเป็นว่าเรื่องวันนี้ไม่เคยเกิด เขาสามารถแก้ไขตัวเองออกมาจากการพนันได้ เขาสามารถจะเอาความเชื่อใจจากคนที่เขารักกลับมาได้ด้วยการทำงานสุจริตอย่างตั้งใจ ยังไงก็ตามในตอนที่เขาบอกไปว่าเขาไม่อยากจะทำสัญญา ความรู้สึกต่อต้านที่เขารู้สึกก็ได้จางหายไป ความรู้สึกดึงดูดแปลกๆมันเป็นสิ่งเดียวที่ยังคงเหลืออยู่ ซอนตอนนี้สงสัยในเส้นทางการเลือกของตัวเอง มีบางสิ่งที่เขาอยากจะได้รับการยืนยัน เขาได้นึกถึงไปถึงฉากสุดท้ายของความฝัน อารมณ์เสียใจของชายหนุ่มที่กำลังตาย มันกำลังผลักดันให้ซอนก้าวเดินออกไปข้างหน้า สิ่งนั้นมันบอกกับเขาให้ไปต่อ ในที่สุดซอนก็ได้เข้าใจถึงสิ่งที่เขารู้สึกก่อนหน้านี้ เพื่อที่จะไปที่นั่น เขาต้องปฏิเสธที่จะทำสัญญา ซอนได้กัดฟันออกมา เขาจะต้องลบล้างความเสียใจในระหว่างความทรงจำของเขาออกไปด้วยความตั้งใจของตัวเอง ถ้าหากว่าเธอไม่มอบคำเชิญให้กับฉัน เธอจะต้องเสียใจ อะไรนะ เธอบอกว่าเธอเป็นผู้อำนวยการเภสัชอุตสาหกรรมชินยอง คิมฮันดาใช่ไหม แล้วยังไงล่ะ เมื่อไม่กี่ปีมานี้ ชินยองได้มีชื่อเสียงอย่างมาก เนื่องจากการผลิตยาตัวใหม่ๆ มีอะไรบางอย่างในโลกนั้นใช่ไหมล่ะ ซอนได้ชนะในการพนันครั้งนี้ สีหน้าที่ใจเย็นของคิมฮันนาที่เธอพยายามรักษามันเอาไว้ได้พังทลาย ซอนไม่เคยรับรู้อะไรเกี่ยวกับอีกหนึ่งโลกเลย ก่อนที่เขาจะมาฝันในวันนี้ ชัดเจนเลยว่าข้อมูลเกี่ยวกับความฝัน มันเป็นความลับ เขาไม่รู้ว่าคิมฮันนาบังคับตัวเองยังไงให้เงียบเอาไว้ หรือว่าตั้งใจทำมัน แต่ว่าเขามั่นใจเลยว่านี่เป็นจุดอ่อนอย่างแน่แท้ ในเมื่อซอนเป็นประชาชนทำให้ไม่มีใครมาจำกัดอิสระของเขาได้ เขาไม่จำเป็นจะต้องหยุดตัวเองเอาไว้ ฉันไม่จำเป็นต้องอ้าปากเลยด้วยซ้ำ เธอก็รู้ดีนี่ วันนี้ศตวรรษที่ 21 มันเป็นยุคแห่งข้อมูล นี่นายกำลังขู่ฉันเหรอ ก็เธอมาหลอกฉันก่อนนี่ ใครใช้เธอมาหาฉันกันล่ะ น่าขำ นายคิดว่าใครจะเชื่อนาย เชื่อคนเสพติดการพนันเนี่ยนะ นั่นก็จริงแหละนะ เมื่อซอนได้ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองออกมา ความรู้สึกไม่สบายใจก็พุ่งออกมาจากใจของเธอ ทำไมเขาถึงได้สบายใจแบบนั้นกันล่ะ แต่พวกหัวหน้าของเธอ เขาจะคิดแบบเดียวกันหรือเปล่านะ กลัก เสียงกัดฟันได้ดังลอดออกมา ทำสัญญาง่ายๆยังไม่ได้ รักษาความลับสำคัญก็ไม่ได้ ฉันมั่นใจเลย ว่าพวกเขาคงจะรักเธอมากแน่ ไอ้สารเลว ในที่สุดคิมฮนาก็เลิกเสแสร้งแกล้งทำ ซันสามารถบอกได้เลยว่าเขาได้เข้าใกล้แล้ว เขารู้ว่าคำด่าที่ออกมานี่ไม่ต่างอะไรกับการยกธงขาวของเธอเลย ตัวเขาคิดว่าจะต้องยั่วยุเธอต่ออีก แต่เธอตัดสินใจออกมาได้อย่างรวดเร็ว ในตอนนี้เขาก็คงต้องเอาใจเธอบ้างแล้ว เป็นเพราะว่ายังไง คนที่ตัดสินใจในท้ายที่สุดมันก็คือเธอที่อยู่เบื้องหน้า แน่นอนอยู่แล้ว ว่าฉันก็ไม่ได้อยากจะทำอะไรถึงขนาดนั้น เธอก็แค่ให้บัตรเชิญฉันมาสักใบก็พอแล้วนี่ ซอนได้ถอยให้หนึ่งก้าวแล้ว แต่ว่าคิมฮันนายังคงกัดฟันด้วยสีหน้าโมโห สัญญากับคำเชิญมันเป็นคนละเรื่องกันเลยนะ ฉันมีสิทธิ์ที่จะทำสัญญากับใครก็ได้ แต่ว่าคำเชิญนั้นมันไม่ใช่ ฉันจำได้ว่าเธอเพิ่งจะบอกว่าคำเชิญที่ล้ำค่าของเธอไปนะ อีเทพสารเลวเฮ้ย เธอบอกว่าถึงเวลา ฉันจะไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องใช้มัน นี่คือสิ่งที่เธอหมายถึงอย่างนั้นเหรอ คิมฮันนาได้ปัดผมของเธอออกมาพร้อมๆกับด่าเทพจากโลกอื่นออกไป ฉันไม่ได้โกหก ฉันได้รับคำอนุมัติสำหรับคำเชิญแบบปกติ ซอนได้ยักไหล่ออกมา เมื่อได้เห็นสีหน้าที่สงบลงของซอนแล้ว ความโมโหของคิมฮนาก็ได้เดือดมากขึ้นเรื่อยๆ สัญญาคือธุรกิจ คำเชิญเป็นอีกความหมายหนึ่งซึ่งมันแตกต่างกัน แต่ว่าในทางเทคนิคแล้วก็เป็นการขยายของธุรกิจเหมือนกัน ในเมื่อซอนเกินกว่าที่คิมฮนาได้คาดคิดเอาไว้ เขาก็ดูเหมือนจะมีพรสวรรค์มากกว่าการไปเป็นทาสจริงๆ เขาได้ทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังต่อรองกับคนที่ผ่านศึกในฝั่งนั้นมาหลายปี แต่แน่นอน เธอรู้ว่ามันเป็นแบบนั้นไม่ได้อยู่แล้ว หลังจากที่สูดหายใจเข้าลึกๆแล้ว คิมฮนาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แต่ว่าก่อนที่เธอจะกดโทรออกไป การต่อต้านที่รุนแรงจากภายในใจก็ได้หยุดเธอเอาไว้ ให้ตายสิ ทำไมสุดท้ายถึงต้องมาลงเอยกับไอ้เวรนี้ด้วย การเปลี่ยนสัญญาไปเป็นคำเชิญนั้นไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ง่ายๆ มันไม่สำคัญว่าเธอจะใช้คำพูดสวยหรูยังไง สุดท้ายมันก็ยากที่จะเลี่ยงจากการถูกตำหนิดุด่าได้อยู่ดี ในฐานะของหญิงสาวที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางแล้ว คิมฮนาไม่อยากจะให้ประวัติของเธอมีรอยด่างพร้อย เธอได้พูดออกมาโดยที่ยังคงถือโทรศัพท์เอาไว้ นายต้องยอมรับเงื่อนไข3ข้อ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ